สวัสดีครับวิดีโอนี้เราจะมาทำการ เอาค่า นะครับ config หรือค่าตัว source ที่อยู่ใน repository ของตัว Veeam Backup นะครับ ซึ่งปกติเวลาเรา backup vm ใช่ไหมครับ เราต้องมาเก็บไว้ในตัว backup infra ที่เป็น backup repository คือที่เก็บ vm นะครับ กรณีที่เราต้องการเอา อย่างตัวอย่างอันนี้ มันมี repository อยู่ที่ drive N นะครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่งผมมีเก็บ อันนี้เป็นเป็นที่เก็บไฟล์ backup นะครับ มันจะเป็น .vbk vib แล้วก็ vbk เนี่ยแสดงว่า vbk เนี่ยคือไฟล์ตัว full backup นะครับ จะเป็น full ถ้า vib จะเป็น ถ้าเราขยาย type ตรงนี้จะเป็น incremental นะครับ อันนี้เราจะต้องการเอาไอ้ ตัว config แล้วก็ไอ้ตัวไฟล์ backup ทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ใน repository เนี่ย ไปใช้งานเครื่องอื่นนะครับ เราก็ทำการ copy ไฟล์เนี่ยทั้งหมดนะครับ ไป นะครับ แล้วผมจะ copy เดี๋ยวไปแชร์อันนี้ก่อน ไปสมมติเรามีเครื่อง Veeam ที่สองนะครับ เราจะเอาไอ้ค่า config เนี่ยมาใส่เครื่องนี้อ่า ผมไปเปิดแชร์สักอัน ลบอันนี้ทิ้งไป อันนี้ ไอ พี เบอร์ สิบจุดหนึ่งจุดสามจุดสองห้าหนึ่ง เดี๋ยว copy มาใส่ตรงนี้ อันนี้เครื่องตัวต้นฉบับนะครับ มีไฟล์ config อันนี้อยู่ กับไฟล์ backup ผมจะ copy ไปใส่ Veeam เครื่องที่สองนะครับ อ่า มันก็จะมี อันนี้เป็นไฟล์ config อันนี้ไฟล์ตัว backup database ของมันนะครับ เราก็ปิดไป ไปทำงานที่ Veeam เครื่องที่สอง ไปดูโฟลเดอร์ backup อ่า มีไฟล์อยู่ในนี้ นี่ไปเปิด Veeam มา เราไปดูในส่วนของ Backup Infra นะครับ Backup Repository ดูก่อนว่ามันมี Repository มาแล้วหรือยังนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ในตัว Drive C ชื่อ Backup มี S ถ้ามันไม่มี เดี๋ยวผมเปลี่ยนโฟลเดอร์ใหม่อ่ะ นี่ store ขีด Veeam อ่ะ สมมติมันไม่มี เดี๋ยวผมลบ repo ตัวนี้ออกไปก่อน กด delete ไป อันนี้มันจะลบไม่ได้ มันบอกว่ามี backup อยู่ มี job backup อยู่ ก็ไป delete Success ปิดไป กลับไปตัวนี้ แล้วก็ remove เข้าไปใน General อยู่ไหน ไม่ใช่ Config Backup เปลี่ยนตรงนี้เป็น Default ก่อนนะครับ Apply เมื่อกี้มันถูกตั้งว่าเป็น default มันจะลบไม่ได้นะครับ เราต้องไปเซตตรงนี้ เปลี่ยน default ให้เป็นตัวอื่นเสียนะครับ แล้วก็เป็นลบ อันนี้เราจะ add ไอ้โฟลเดอร์ restore Veeam Backup อะที่เรา copy ไฟล์ config แล้วก็ไฟล์ backup มานะครับ เอามา add เข้าไปเป็น repo เครื่องนี้ ก็ไป add ตรงนี้ เลือกเป็น direct attach storage เป็น Windows restore config มา เราตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ครับ ชื่อตัว repo แล้วก็กด populate ตรงนี้ เลือกได้ C อันนี้เป็น browse folder ของเรามาปึ๊บปึ๊บอ่า Veeam restore Veeam ตัวนี้ กด next ไป ตอบ yes ไปนี่เรื่องของการสร้าง cluster size มันบอกว่าต้องการเปลี่ยนไอ้นี้เป็น default ไหมอ่ะ เราไม่เปลี่ยนก็ตอบ no เราจะได้ repo ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ แต่ประเด็นก็คือว่าเข้าไปในดู home เนี่ย มันยังไม่มี job เข้ามานะครับ อ่า ไม่มี job backup เราไป backup infra นะครับ สั่งคลิกขวาตรง repo ที่เรา add มาเนี่ย สั่ง rescan มันก็จะทำการ sync ตัว config นะครับ มันก็มี add เข้ามาหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วกดปิด เรากลับไปดูเมนู home มันจะมี disk เห็นไหมครับ backup import เข้ามาเนี่ย ก็มี Restore Point สาม นะครับ เนี่ยเราก็สามารถทำการ Restore ใช้งานได้นะครับ ถ้าคลิกเข้าไปดู ผมไม่ Restore แล้วกัน อันนี้แค่แนะนำวิธีการเอาตัว config เข้ามาใช้งาน Veeam ในเครื่องที่สองนะครับ เครื่องอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่เครื่องของมันเองนะครับ อันนี้ก็จะมีฟังก์ชันในการ Restore เหมือนกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ